สำนักงาน Klang Songkhla ขอรายงานการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายงบประมาณจังหวัดสงขลาประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ข้อมูลณวันที่ 18 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 จังหวัดสงขลาได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายภาพรวม 15,018.71 ล้านบาท จำแนกเป็นรายจ่ายประจำ 6,675.80 ล้านบาท และรายจ่ายลงทุน 8,342.91 ล้านบาท ซึ่งจังหวัดสงขลามีการใช้จ่ายและการเบิกจ่ายสูงกว่าเป้าหมายเดือนพฤศจิกายนทั้ง 3 ประเภทรายจ่ายเลยนะคะ ในส่วนของงบจังหวัดและงบอุดหนุนเฉพาะกิจนั้นยังไม่มีการใช้จ่ายและการเบิกจ่าย และขอขอบคุณทุกส่วนราชการนะคะที่ได้เร่งรัดการใช้จ่ายและเบิกจ่ายในช่วงไตรมาสที่ 1 ส่งผลทำให้จังหวัดสงขลามีผลการใช้จ่ายงบประมาณเป็นอันดับที่ 1 ของประเทศและมีผลการเบิกจ่ายงบประมาณเป็นอันดับที่ 4 ของประเทศ
และขณะนี้ใกล้จะสิ้นสุดไตรมาสที่ 1 กันแล้วนะคะสำหรับส่วนราชการที่ยังไม่ได้ก่อหนี้ผูกพันขอให้เร่งดำเนินการก่อหนี้ผูกพันกันด้วยนะคะ สำหรับส่วนราชการที่มีเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีของปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ซึ่งขณะนี้ก็ได้มีการเบิกจ่ายแล้วคิดเป็นร้อยละ 19.56 ขอให้ส่วนราชการที่อยู่ระหว่างกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเร่งดำเนินการก่อหนี้ผูกพันและเร่งเบิกจ่ายให้ทันภายในปีงบประมาณนี้ด้วยค่ะ รวมถึงเงินกู้โควิด -19 ให้เร่งดำเนินโครงการและเบิกจ่ายให้แล้วเสร็จตามกรอบระยะเวลาที่ท่านได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีกันด้วยนะคะ